โยโยโย โยโยโยสวัสดีครับสมาชิก FC คลึงลูกหนังวันนี้อยู่กับผมเจเจษฎาเช่นเคยครับแล้วอย่าลืมว่าเราจะคลึงไปทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับเหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง 100% วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับทักทายแฟนๆทาง TikTok ด้วยนะครับทาง Soccer KLN นะครับแล้วก็ผมจะแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ด้านล่างด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ครับคืนวันนี้ยังมีลีกใหญ่เตะกลางสัปดาห์นะครับคลิปแรก3คู่ไล่เรียงตามเวลาเหมือนเดิมแต่เริ่มที่เวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับเกาโชเซราอิตาลีครับยูเวนตุสอันดับ6จะเปิดบ้านเจอกับซาสซูโอโลอันดับ13ยูเว่มีอยู่15แต้มนะครับเกมล่าสุดบุกไปเสมออินเตอร์มิลานมา1-1ครับสภาพทีมไม่มีมอยเซ่คีนนะครับรวมไปถึงเฟเดริโกบาเบนาเดสกี้ที่ต้องเช็คอาการครับที่เหลือเนี่ยตัวหลักเหมือนเดิมครับตรงกลางมาเตโอโลคาเตลลี่นะครับแนวรุกเฟเดริโกเคียซ่าเปาโลดิบาล่านะครับก็น่าจะฟิตลงตัวจริงได้รวมไปถึงอัลบาโรโมราต้าครับฝั่งของซาซูโอโลมี11แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเวเนเซียไป3-1นะครับไม่มีเชอร์มี่โบก้าครับรวมไปถึงฟิลิปดูริสิตที่เจ็บจากเกมล่าสุดตัวหลักก็จะมีโดมินิเก้เบราดี้ฮาเมดตราโอเร่จันโคโมลัสปาโดรีนะครับข้างหน้าเป็นจาลูก้าสักกามักก้าครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันยูเว่เอาชนะไปกลับด้วยสกอร์ 3-1 นะครับแน่นอนก่อนเกมยูเวนตุสถูกยกให้เหนือกว่ายูเว่ถือว่ากลับมาคืนฟอร์มแล้วนะครับทั้งในลีกแล้วก็ในเกมยุโรปครับถ้านับเฉพาะในลีกนี่ก่อนหน้านี้ชนะมา4เกมติดแล้วก็ล่าสุดก็ไปแบ่งแต้มจากอินเตอร์แชมป์เก่าได้นะครับในขณะที่ซาซูโรเนี่ยเอาตรงๆฤดูกาลนี้ค่อนข้างเรียกว่าฟอร์มตกลงไปครับเพิ่งจะมาดีในเกมล่าสุดนะครับแถมมีตัวหลักอย่างเชอร์มี่โบกาเจ็บด้วยครับผมยังชอบไปที่ยูเวนตุสนะครับดูแล้วเกมคงจะยื้อไปเรื่อยครับแต่ว่ายูเว่จะชนะแน่ครับแล้วถ้าได้ไวมีโอกาสลุ้นเม็ด2นะครับเชียร์ไปที่ยูเวนตุสครับ ขยับไปที่เวลา 01:45 ลาซิโออันดับ8จะเปิดบ้านเจอกับฟิออเรนติน่าอันดับ7ลาซิโอเนี่ยมี14แต้มเกมล่าสุดบุกไปแพ้เวโรนามาเละ1-4นะครับตัวหลักเหมือนเดิมครับเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิดลูคัสเลวาฟิลิเป้แอนเดอร์สันเปโดรนะครับข้างหน้าเป็นชิโรอิมโมบิเล่ฝั่งของฟีออ15แต้มครับเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มกายารี 3-0 นะครับก็ตัวหลักๆลูคัสตอเรล่าแนวรุกนิโคลัสกอนซาเลสริคาโดชาปาโนล่านะครับรวมไปถึงดูซานวาราโฮวิช เจอกันฤดูกาลที่แล้วเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้ลาซิโอเหนือกว่าคือลาซิโอเนี่ยฟอร์มแผ่วลงนะครับแพ้2จาก3นัดหลังสุดแต่ว่าถ้าใครไปดูรูปเกมนะครับจริงๆลาซิโอก็ยังทำได้ดีครับเพียงแต่ว่าปัญหาคือการความเฉียบคมในการจบสกอร์เท่านั้นนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามการเล่นในรังตัวเองที่กรุงโรมเนี่ยยังถือว่าเป็นจุดแข็งของลาซิโอนะครับผมมองว่าเกมอาจจะออกเบียดครับแต่ว่าสุดท้ายจะเป็นลาซิโอที่เบียดเก็บ3แต้มได้ให้เชียร์ลาซิโอนะครับปิดท้ายที่เวลา 02:30 ไปที่ลาลิก้าสเปนครับเรอัลมาดริดรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับโอซาซูน่าทีมฟอร์มแรงนะครับมาดริดมีอยู่20แต้มเกมล่าสุดบุกชนะบาร์เซโลนาในเอลกลาซิโกมา 2-1 ตัวเจ็บก็เป็นตัวเดิมๆนะครับแกเรตเบล อิสโก ลูก้าโยวิชแล้วก็ล่าสุดเฟเดริโกบาเบเดก็เจ็บลงไม่ได้แต่ว่าพวก 3 ตรงกลางก็กลับมาคืนฟอร์มอีกครั้งนะครับทั้งลูก้าโมดริชโทนี่โครสกาเซมิโลแนวรุกก็หลักๆก็คือคาริมเบนเซม่ากับเวนิซิอุสจูเนียร์นะครับ ฝั่งของโอซาซูน่ามี 18 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกรานาดา 1-1 นะครับส่วนหนึ่งเพราะว่าไปโดนใบแดงตั้งแต่ต้นเกมครับก็ทำให้โคเต้นะครับแบ็กซ้ายจะติดโทษแบนในคืนนี้ครับตัวหลักมีดาโก้บลาซาเนกนะครับมิดฟิลด์เซอร์เบียครับแนวรุกรูเบนกาเซียโรเบโตตอเรสนะครับข้างหน้าเป็นชิมิอาบินยาครับกองหน้าอาร์เจนไตน์ฤดูกาลที่แล้วเจอกันที่บ้านเนี่ยมาดริดชนะ 2-0 นะครับแน่นอนก่อนเกมเรอัลมาดริดถูกยกให้เหนือกว่าครับคือมาดริดเหนือกว่าแน่ครับโอซาซูน่าเนี่ยฟอร์มจริงๆจะว่าไป4นัดหลังสุดชนะ3เสมอ1นะครับอย่างไรก็ตามครับมาดริดเองก็ถือว่าเริ่มที่จะกลับมาคืนฟอร์มเรื่อยๆนะครับผมมองว่าโดยเฉพาะแผงมิดฟิลด์เนี่ยถือว่าไว้ใจได้ครับคู่นี้ ยังน่าเชียร์ไปที่มาดริดนะครับแต่ย้ำว่าเชียร์มาดริดที่1ประตูครับ safe safe 1ประตูมีครับเพราะว่าถ้าจะไปเชียร์โอซาซูน่าผมก็มองว่าน่าจะเจอของแข็งแล้วละครับวัดใจมาดริดที่1ประตูย้ำ1ประตูนะครับไปลุ้นเม็ด2ครับสรุป3ทีมในคลิปแรกผมชอบบอลเหนือกว่าหมดเลยนะครับชอบไปที่ยูเวนตุสลาซิโอและเรอัลมาดริดนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหนังบิ๊กแมตช์ขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย